อยากได้นายกที่เอามาแล้วเขาช่วยอย่างน้อยก็เพียงเรื่องขยะสุดสัปดาห์ก็ไม่หลวงมีกระสุน เยาวชนกันไม่
ว่าว่าต้องไปรถด้านนอกบ้างอะไรเงี้ย ไป เราทำไปวันนี้
ค่ะ มากินพวกค่ะ
ว่าไหมถ้าโทรมาก็ต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
ใช่
เรียบร้อย
เลยเหรอ โอ้ยหมาเยอะจัง เลี้ยงหมาเต็มเลย เออ ไปเอาหมาที่ไหนมาเลี้ยงอ่ะ
ก็น่าเลี้ยงอยู่ ถ้ามันไม่มีพื้นที่
มะนาวไหมคะสวนมะเขือทอดสมุนไพรก็มีค่ะ
แม็ก เร็ว
พูดได้ ค่ะจ้ะ
วันห้าบาท ต่อวัน
น้องเก็บมา
Первый раз вижу, что вот таких
ช็อตนะครับละร้อยครับ
Видимо, это все-таки в каком-то салате. Экзотика. Любой день. Но это который
บาร์บีคิวสั่งได้นะครับไม้ละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทครับ กี่พวง ของหกพวง
รูด จะรูด วิวต้องได้อย่างนี้เนี่ย แนะนำวันนี้มาไอ้เหี้ยก็กูหมดแล้วน้อง แต่ต้องมีอย่างนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเบา ไม่เป็นเออเพราะว่าไม่
อ๋อ
ตีราคากันหลานห
ซาซิมิมีไหมพี่
มันมันหมดไซส์แล้วครับ
ปีนี้หมดไซส์ครับ
ครับกัน
อ้าวมันขึ้นแล้วแม่แม่กินแล้วถ่ายวิดีโอแม่กินไม่เป็นแล้วแม่กลัว
อร่อยหวานเจี๊ยบ
เออพี่รู้
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ my god
เข้าปาก
โอเคโอเคครับ
ตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไปทางนี้หน่อยดิ ไปทางนี้หน่อยมองไม่เห็น
มันจะพุ่งใส่หนูไหมอ่ะ ไม่พุ่งหรอก
ยกแก้วไปใกล้ปากเลย
เอามับเข้าไปเลยครับ เคี้ยวเลยเคี้ยวไปพอได้เลยครับ
กระดาษกระดาษกระดาษเช็ดชู่ครับ
ทำทำเป็นเล็กๆก่อน
หวานเจี๊ยบ
ได้อยู่ร้อยร้อย นะ ไอ้หมึกกระตอยเห็นหมึกกระตอยเล็กๆเลยนะอย่างนั้นได้อยู่ อย่าให้มันข้นนะ
ยาวๆไหมอ่ะ
เดี๋ยวแม่สแกนตรงไหนเอาเราไม่จัดก่อนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันมี
สองแกนเลยทำให้มันตายก่อน
สองช็อตครับเอาตัวใหญ่ตัวเล็กครับพี่ราคาเท่ากัน
เดี๋ยวแม่จะโอนตังค์ให้เขา
อยากกินอ่ะ
ครับตัวใหญ่ตัวเล็กก็ผมจะได้ตักให้ดู
อ่ะเดี๋ยวไอ้มันมีสแกนไหมครับ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่เลยอ่ะ
จะกินลำบากหน่อยนะคนไม่เคยกินอ่ะ
พี่ไม่เคยกินเลยพี่กลัว
ก็โดนลูกค้าเตะแล้วได้
ไม่ผม
เขาสองตอน
กะเขาเอาทีละช็อต
ผมไปเอาที่ประจวบมา ที่ปราบุรี
เดี๋ยวไฟให้พี่หน่อยได้ไหม
ที่ภาคใต้ จับจับปลาหมึกไว้ด้วยครับ